สวัสดีค่ะนักเรียนคะเรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาศิลปศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือหัวเราะเอ่อหัวข้อของพื้นผิว นะคะ พื้นผิว พื้นผิวจะเป็นยังไง เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเลยนะจ๊ะ อ่ะก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ในหัวข้อพื้นผิวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือนักเรียนต้องสามารถบอกความสำคัญของพื้นผิวในงานทัศนศิลป์ได้ ข้อที่สองนักเรียนต้องสามารถสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยใช้พื้นผิวได้ค่ะ และข้อที่สามนะคะ นักเรียนจะต้องตระหนักและเห็นคุณค่าในการนำพื้นผิวไปใช้ในงานสร้างสรรค์ทัศนศิลป์ค่ะอ่านะคะนักเรียนสังเกตจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะว่าแต่ละคลิปที่คุณครูส่งมาให้ดู จุดประสงค์การเรียนรู้นั่นคือนักเรียนจะต้องสามารถบอกได้พูดได้อธิบายได้ และสร้างสรรค์ผลงานได้นะคะ นักเรียนมองภาพนี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตพื้นผิวของผลไม้ต่อไปนี้ ในภาพไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะลูกมะพร้าวเป็น background ด้านหลังนะคะ ในภาพจะเป็นของภาพของทุเรียน ทุเรียนจะมีลักษณะเป็นแบบไหนเอ่ย แน่นอนค่ะ พื้นผิวทุเรียนไม่เรียบแน่นอนค่ะนะคะ พื้นผิวของลูกทุเรียน โดยรอบนอกเลยจะมีลักษณะที่เป็นหนามคมนะคะ แหลมด้วยขรุขระด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นผิวของทุเรียนจะเป็นพื้นผิวที่ไม่เรียบแน่นอน เป็นพื้นผิวที่ขรุขระนะคะ สังเกตนะคะลูก ต่อไปจะให้นักเรียนสังเกตผลไม้ ในภาพนะคะ ในภาพของเราจะเป็นผลไม้ที่เรียกว่าส้ม ส้มนะคะ หลายๆคนคงคงเคยทานกันเนาะ สังเกตลักษณะของพื้นผิวของส้ม เปลือกส้มจะมีลักษณะที่เป็นพื้นผิวที่เรียบค่ะ เวลานักเรียนจะดูผลไม้ จะดูเอ่อ เปรียบเทียบกันการวาดนะคะ นักเรียนก็สามารถจะเปรียบได้ว่าผลไม้แบบนี้มีพื้นผิวแบบไหนแบบขรุขระแบบเรียบ หรือแบบหยาบหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ อ่าต่อไปนะจ๊ะ นักเรียนมองภาพภาพนี้ ภาพภาพนี้นะคะ เป็นผลงานทัศนศิลป์นะ เป็นภาพวาดของภาพภาพน้ำมันนะคะ ภาพน้ำมันนะลูก ดูภาพภาพนี้ นักเรียนมีความรู้มีความรู้สึกว่าในภาพภาพนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรจ๊ะ ดูจากภาพให้เวลาดูนะคะ ดูจากภาพแล้วเนี่ย ในความรู้สึกของครูมีลักษณะพื้นผิวที่หยาบ ใช่ไหมลูก เห็นเหมือนกันไหม รู้สึกเหมือนกันไหมลูก มีลักษณะพื้นผิวที่หยาบนะคะ เป็นการวาดภาพที่ สวยอะสวยเนาะสวยนะคะอะลองดูนะคะ อันนี้เป็นลักษณะการวาดภาพที่มีลักษณะพื้นผิวที่หยาบนะคะ เดี๋ยวนักเรียนถ้านักเรียนได้ทดลองทำเนี่ย นักเรียนก็จะทำไมคะ ได้แยกแยะออกว่าการวาดพื้นผิวที่มีลักษณะเป็นพื้นผิวเรียบ นะคะ กับวาดภาพแล้วให้มันออกมาลักษณะลักษณะของพื้นผิวหยาบจะเป็นแบบแบบไหนนะคะ อันนี้วาดได้เลยว่าแต้มแต้มแต้มป้ายป้ายป้ายเนี่ยเห็นไหมลูกลักษณะการวาดภาพสีน้ำมันจะมีด้วยกันด้วยกันหลายแบบนะคะ ต่อไปนักเรียนคะเขาบอกว่า พื้นผิวเราสามารถพบพื้นผิวได้ทั้งในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์นะคะ ซึ่งพื้นผิวมีอิทธิพลต่ออารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์แน่นอนนะคะ มันจะมีหัวข้อที่บอกว่าสีมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ พื้นผิวก็ให้ก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์นะคะ พื้นผิวจะมีแบบเรียบแบบหยาบนะคะ มีอิทธิพลแน่นอนสไลด์ต่อไปนะจ๊ะ ความหมายพื้นผิวนะคะ พื้นผิวหมายถึงลักษณะของบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ ที่สัมผัสแล้วมีความรู้สึกว่า หรือว่าเรารับรู้ได้ว่ามันมีลักษณะที่เป็นแบบไหน หยาบขรุขระเรียบมันด้านสากเป็นต้นนะคะ ลักษณะที่สัมผัสได้ของพื้นผิวมีด้วยกันในสองประเภทคือ หนึ่ง พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือ ลูบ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 จับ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 ดู จะรู้สึกว่ามันทำไมคะ มันหยาบมันเรียบหรือมันขรุขระหรือมันแหลมคมหรือมันยังไง มือสัมผัสได้ให้ความรู้สึกปลายประสาทมือนะคะ จะให้ความรู้สึกว่าเรากำลังจับอะไรอยู่ และสองพื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยตาค่ะ อย่างภาพที่ครูนำเสนอ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนไม่ต้องไปสัมผัส นักเรียนไม่ได้เอามือไปแตะ แต่นักเรียนสามารถรู้ได้เลยว่าภาพภาพนี้ให้ความรู้สึกพื้นผิวที่หยาบนะคะ เขาบอกว่ามีสัมผัสด้วยกันอยู่สองอย่าง สัมผัสด้วยมือและสัมผัสด้วยสายตานะคะ เขาบอกว่าจากการมองเห็นแต่ว่าทำไมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงนะ นักเรียนอาจจะมองว่ามันหยาบแต่จริงๆแล้วไม่หยาบก็ได้นะคะ การมองการวาดภาพนะคะ อย่างเช่น วาดภาพก้อนหิน บนกระดาษ ภาพก้อนหินบนกระดาษ นักเรียนจะมีความรู้สึกว่าก้อนหินน่ะทำไมคะ มันมีลักษณะว่าแบบ มันเป็นพื้นผิวลวงตา นักเรียนอาจจะวาดก้อนหินให้มันเป็นขรุขระก็ได้ ให้มันเป็นแหลมคมก็ได้นะคะ อาจจะวาดมาออกแนวในแนวนั้นก็ได้ แต่เมื่อเราไปสัมผัส ภาพวาดที่เป็นภาพวาดก้อนหินนะลูก มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันเรียบ เพราะมันคือกระดาษ นักเรียนวาดลงไปในกระดาษ มันก็จะเรียบ เพราะมันคือกระดาษ แต่ให้ความรู้สึกว่ามันแหลมคม มันขรุขระ มันหยาบ แบบนี้เป็นต้นจ้า ต่อไปจ้า พื้นผิวมีลักษณะต่างๆนะคะ พื้นผิวจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น พื้นผิวหยาบ นักเรียนดูตัวอย่างในสไลด์ที่ครูนำมาให้ดูนะคะ ภาพวาดนี่คุณครูก็นำมาให้ดูว่ามันเป็นพื้นผิวที่หยาบ เพราะมันเป็นพื้นของผ้าใบอะแน่นอน และพอระบายสีด้วยการปัดปาดไปป้าย มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันหยาบมันไม่เรียบนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการวาดแบบแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเจอกันตัวต่อตัวนะนักเรียนสนุกเหาะเลย เพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพโดยที่ไม่ต้องระบายแบบเนียนกริบ แต่เป็นการวาดภาพที่ใช้วิธีเทคนิคปัดปาดป้ายป้ายและสีไม่ต้องว่าเกลี่ยให้เรียบ สีเป็นวิธีที่แบบว่าปัดปาดไปป้ายให้เป็นก้อนเป็นขรุขระเป็นขุย ภาพมันก็จะออกมาเหมือนประมาณทุ่งดอกไม้อันนี้ลูก น่าสนุกนะ แต่น่าน่าก็น่าเสียดายด้วยนะคะ น่าเสียดายด้วยถ้าถ้าถ้าเราเจอกันตัวต่อตัว แล้ววิธีแบบนี้บอกได้เลยว่าวิธีการป้ายดอกไม้ ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องใช้พู่กันก็ได้นะ ใช้นิ้วแต้มไปที่สี นะคะ แต่ว่าสีนั้นค่อนข้างที่จะผสมแบบเข้มข้น หรือแต้มที่หลอดสีเลยก็ได้ ถ้าเป็นสีน้ำอ่ะมันจะเป็นหลอดสีหรือเป็นแก้วเป็นขวดของสีโปสเตอร์ก็ได้ เอานิ้วแต้มลงไปที่สี ควักอ่ะเขาเรียกควักอ่ะ ควักลงไปที่สี แล้วนำมาป้ายที่กระดาษ ป้ายให้เป็นแตะก็ได้ แตะให้มันเป็นดอกไม้อ่ะ แล้วพื้นผิวมันจะไม่เรียบแบบเนี้ย มันจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะเขาบอกว่าพื้นผิวมีความรู้สึก ถ้าพื้นผิวหยาบจะให้ความรู้สึกกระตุ้นประสาทได้ดี การมองภาพที่มันเป็นภาพพื้นผิวที่หยาบ นะคะ เป็นการกระตุ้นประสาท ภาพที่หยาบจะให้ความหนักแน่นมั่นคงแข็งแรงและถาวร อย่างเช่นอะไรคะ ภาพก่ออิฐอะภาพก่ออิฐ อิฐ เอาไม่ต้องภาพก็ได้ การการก่ออิฐแดงที่บ้านใครสักหลังหนึ่งสมมติเราผ่านไปแล้วเราเจอนะคะ เรามองแน่นอนไม่เรียบแน่นอนการก่ออิฐนะคะ นั่นแหละจะให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะคะ ด้วยด้วยการมองด้วยลักษณะของอิฐ เช่นกันในการวาดภาพถ้ามีลักษณะที่หยาบจะให้ความรู้สึกเช่นเดียวกัน นะคะ ในขณะที่ผิวเรียบ ในขณะที่ภาพภาพวาดอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นภาพของวัตถุสิ่งของที่มีลักษณะของผิวเรียบ หรือการระบายสีที่แบบเนียนกริบปาดเรียบกริบนะคะ จะให้ความรู้สึกเบาสบาย แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันนะคะ หยาบจะให้ความรู้สึกหนักแน่นแข็งแรงคนทนทานแล้วก็กระตุ้นประสาท แต่ถ้าเป็นภาพพื้นผิวเรียบ จะให้ความรู้สึกเบาสบาย อ่า มาถึงกิจกรรมแล้วจ้า จริงๆแล้วคุณครูอยากจะให้นักเรียนเอามือควักสีโปสเตอร์ แล้วป้ายป้ายป้ายแตะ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 เป็นรูปดอกไม้ หรือเป็นรูปอะไรก็ได้ที่มีลักษณะที่ไม่ใช่พื้นผิวเรียบ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด คุณครูก็ สำหรับบุคคลที่ไม่มีอาจจะไม่มียังไม่มีสีอยู่ในเทอมแรกนะคะคุณครูก็จะใช้เป็นวัสดุที่ทุกบ้านน่าจะมีแล้วหาซื้อได้ง่ายถ้าไม่มีก็หาซื้อได้ง่ายเช่นกระดาษทิชชู่ค่ะกระดาษทิชชู่มาทำอะไรคะคุณครูจะให้นักเรียนนำกระดาษมาหนึ่งแผ่น นำกระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วให้นักเรียนอ่ะเอ่อวาดรูปดอกมะลิก็ได้อ่ะหรือไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกมะลิก็ได้ดอกอะไรก็ได้ นะคะแต่แต่แต่ที่ครูจะให้วาดดอกมะลิก็คือว่าไม่ต้องระบายสีไงเพราะว่าบางทีนักเรียนอาจจะไม่มีสีน้ำอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็ถ้าถ้าเรียนคนไหนที่ไม่มีสีน้ำให้นักเรียนวาดเป็นรูปดอกมะลิแล้วนำกระดาษทิชชู่ฉีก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 ให้เป็นฝอยๆแล้วนำไปผสมน้ำให้ทิชชู่มีความเปียกนิดนึงแล้วนำมาแปะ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 ตรงที่กลีบดอกมะลิอะลูกนะคะแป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 ะตรงที่กลีบดอกมะลิ อ่าแปะให้ภายในรูปกลีบนะลูกนะให้เป็นดอกมะลิแค่นั้นก็เสร็จสมบูรณ์แล้วไม่จำเป็นต้องมีใบเพราะว่าถ้าใบหนูอาจจะแบบว่าลำบากนิดนึงในการหาสีแต่ถ้าบ้านไหนมีเอ่อ มีคืออะไรนะใบเตยนะนักเรียนอาจจะเอานำมาตำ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 ให้เกิดเป็นสีเขียวขึ้นพอนักเรียนเอาทิชชู่ไปผสมน้ำแล้วนักเรียนก็เอาเอาน้ำของใบเตยอะทำไมคะมาผสมให้กลายเป็นสีเขียวแล้วกระดาษทิชชู่หนูว่าจะเป็นสีเขียวและหนูก็เอามาแตะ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 ในส่วนของใบของดอกมะลิก็ได้นะคะแต่ถ้าบ้านไหนมีนักเรียนมีสีโปสเตอร์สีสีน้ำแล้วนักเรียนอาจจะทำเป็นดอกอื่นก็ได้ไม่ว่ากันจะเป็นวาดดอกอื่นก็ได้แต่วิธีการก็คือขยี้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 เสร็จแล้วทำไมคะนำไปผสมกับสีโปสเตอร์หรือสีน้ำก็ได้แล้วทิชชู่หนูจะเปลี่ยนสีพอทิชชู่หนูเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ทำไมคะบีบให้มันหมาดบีบให้มันหมาดแล้วก็นำมาแตะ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 ตามกลีบที่หนูวาดไว้นะลูกนะคะก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เป็นงานที่เกี่ยวกับพื้นผิวที่ไม่เรียบค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ จากคลิปการสอนทั้งหมด จากเนื้อหาการสอนทั้งหมดในเรื่องของพื้นผิวสามารถสรุปได้ว่า เราสามารถพบพื้นผิวได้ทั้งในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในงานทัศนศิลป์ที่สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้านนอกบ้านหรือจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติได้หมดนักเรียนจะพบว่าพื้นผิวต่างๆมีความแตกต่างกันออกไปนะคะต้นไม้ ลำต้นก็มีพื้นผิวที่หยาบใบไม้ก็มีพื้นผิวที่เรียบนะคะแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็เขาบอกว่าพื้นผิวทางงานทัศนศิลป์ก็คือพื้นผิวในงานวาดนั่นแหละลูกนะคะพื้นผิวในงานวาดว่าวาดภาพนั้นออกมาในลักษณะที่เป็นหยาบเรียบขรุขระหรือเปล่านะคะหรือเป็นเทคนิคการการแต่งเติมสร้างสรรค์งานโดยใช้เทคนิคการทำเป็นให้มันเป็นผิวหยาบเลยก็ได้นะคะอ่ะเขาบอกว่า พื้นผิวแบ่งออกเป็นสองประเภทพื้นผิวแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทที่หนึ่งพื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือปุ๊บมือรูปตูบจับจับรูปรูปจับจับและพื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยตา ใช้ตามองอย่างภาพ background พื้นหลังเนี่ย ภาพ background พื้นหลังเนี่ยหนูดูให้ดีเป็นเป็นภาพวาดดอกไม้เนี่ย นะคะ นักเรียนมองด้วยตานะนักเรียนไม่ต้องมือไปลูบเพราะถ้านักเรียนมือไปลูบมันก็จะเป็นหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กของหนูนั่นแหละหรือหน้าจอคอมของหนูนั่นแหละมันก็จะเรียบๆนะคะแต่ถ้าเราใช้ตามองเราจะสัมผัสได้เลยว่าพื้นผิวเป็นพื้นผิวขรุขระ พื้นผิวหยาบไม่ใช่พื้นผิวเรียบนะคะเราจะสังเกตได้เลยอันนี้คือการสังเกตได้ด้วยตาค่ะ นักเรียนคะสุดท้ายท้ายสุดคุณครูขออนุญาตยกคำคมของริชาร์ดแบรนสันนะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงนะคะ ริชาร์ดแบรนสันได้พูดว่าอย่ามัวแต่อายในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป และจงเรียนรู้จากมันหมายถึงอะไรลูกหมายถึงว่าคนเราทุกคนนะคะมีสิ่งที่ล้วนแล้วแต่อาจจะ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะไม่มากก็น้อยนะคะในชีวิตคนเราคนหนึ่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยแต่หากมันผิดพลาดไปแล้วนะคะให้เราจงกลับมาคิด จงกลับมาคิดว่าสิ่งที่เราผิดพลาดไปยอมรับมัน ยอมมายอมรับมันและพร้อมที่จะปรับความผิดพลาดนั้นอ่ะให้เป็นประสบการณ์และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ให้เกิดประโยชน์นะคะนักเรียนคะ ถ้านักเรียนล้มครั้งแรกนักเรียนอาจจะไม่ทันตั้งตัว แต่ถ้านักเรียนล้มครั้งที่สอง นักเรียนจะเรียนรู้ ประสบการณ์จากการล้มครั้งแรก ว่าถ้าหากเราเกิดอุบัติเหตุได้ล้มอีก เราจะมีท่าในการล้มที่ล้มยังไงไม่ให้เจ็บตัวล้มยังไงไม่ให้เกิดความเกิดความผิดพลาดมากที่สุดนะคะนั่นคือการเรียนรู้ประสบการณ์จากสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสไลด์ถัดไปในคลิปการสอนหน้านะคะ อย่าลืมทำงานส่งนะ บ๊ายบาย